คนไข้ทำตาไป 5 ปีนะครับ แล้วก็ส่งรูปมาให้ดูชี้มาว่าตรงเนี้ยมันมีตกลงมานิดหนึ่งตรงเฉพาะตรงหางตานะครับ แต่ว่าตรงชั้นตาเนี่ยยังดูดีอยู่เลย นะครับ แล้วก็ต้องการจะแก้ปัญหา โจทย์ของเขาคือว่าอยากให้แผลหายเร็วนะครับ ก็เลยถามมาว่าทำแบบไหนดี ตอนนี้มันก็เหลือแค่2 choice นะครับ ก็คือว่า choice ตัดหนังตาแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ตัดกรีดยาวแล้วก็ยกขึ้น กับอันที่2ก็คือว่าทำเป็น ซับบราวน์ นะครับ ของคนไข้ที่เขาบอกทำมา 5 ปีละเพราะฉะนั้นถ้าทำมา 5 ปีแล้วเนี่ยก็ต้องดูโจทย์ข้อหนึ่งว่าชั้นตาเดิมเนี่ยมันยังแข็งแรงอยู่ไหม ถ้าชั้นตาเดิมแข็งแรงอยู่ นะครับ ไม่ได้มามีอาการหย่อนอะไรเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีอาการเป็น2 3 3ชั้นอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะทำเลือกเป็นแบบ ซับบราวน์ ได้เลย ซับบราวน์ คือว่าลงแผลเฉพาะหางคิ้วใต้คิ้ว ลงแผลเฉพาะตรงปลายๆด้วยซ้ำไปนะครับ แผลก็จะหายง่ายไม่บวมมาก ในกรณีที่ชั้นตามีอยู่แล้วนะครับ และชั้นตายังตึงแข็งแรงอยู่ แล้วก็ต้องการให้แผลหายเร็วนะครับ ส่วนกรณีที่2 ถ้าหากว่าชั้นตามันเริ่มหย่อนละ บางคนทำไป 5 ปี 6 ปีแล้วชั้นตาเริ่มหย่อน อยากจะให้มันตึง อันนี้เนี่ยต้องไปทำที่ชั้นตาละนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสีย หนึ่งก็คือพิจารณาก่อนว่าไอ้5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยชั้นตาเริ่มหย่อนหรือยัง ถ้าชั้นตายังดูดีนะครับ มีเฉพาะปัญหาหางตาอย่างเดียว เลือกซับบราวน์ได้เลยครับ